เด็กพูดช้าแบบไหนที่ผิดปกติควรที่จะรีบพาลูกไปพบคุณหมอค่ะสำหรับการพูดของลูกนะคะ หรือว่าพัฒนาการด้านภาษาเนี่ย เด็กเขาจะมีตั้งแต่ประมาณ สองถึงสาม เดือนแรกเลยนะคะ ก็คือจะเริ่มส่งเสียงอ้อแอ แล้วก็การร้องไห้ก็ถือเป็นพัฒนาการด้านภาษาของทารกที่ยังพูดไม่ได้นะคะ เด็กควรจะพูดได้หนึ่งคำนะคะ ที่มีความหมายเนี่ยก็คืออายุประมาณหนึ่งขวบนะคะ หนึ่งขวบเนี่ยต้องพูดนมพูดน้ำนะคะ พูดคำที่มีความหมายได้ประมาณหนึ่งคำนะ แล้วก็เด็กอายุประมาณสองขวบจะพูดสองคำติดกันที่มีความหมายได้ เช่น ดื่มน้ำ ดื่มนม แก้วน้ำ อาบน้ำ อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะสามารถพูดสื่อสารนะคะ ที่มีความหมายได้ นี่คือเด็กอายุประมาณสองขวบ ส่วนเด็กอายุประมาณสามขวบนะคะ จะพูดสื่อสารที่เป็นประโยคกับเราได้ โต้ตอบสื่อสารได้นะคะ สามารถทำตามคำสั่งได้ ฟังภาษาเราพูดเนี่ยเข้าใจนะคะ ในเด็กอายุประมาณสามขวบนั่นเองค่ะ สำหรับเด็กที่พูดช้านะคะ อาจจะเกิดจากหลายปัจจัยนะ ดังนี้เช่นหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องของบกพร่องนะคะ การได้ยินหรือระบบประสาทหูค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือพัฒนาการโดยรวมเนี่ยอาจจะล่าช้าไปด้วย ส่งผลให้พัฒนาการด้านภาษานะคะล่าช้าไปด้วย ข้อที่สามนะคะ ก็คือขาดการกระตุ้นหรือมีสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจของเขาไปจากพัฒนาการด้านภาษาหรือจากการพูด เช่นบางครอบครัวนะคะ ให้เด็กดูหน้าจอเยอะๆจอโทรศัพท์ จอแท็บเล็ต จอทีวี หรือจออะไรก็แล้วแต่นะคะ เด็กเขาก็จะไม่ค่อยพูด หรือพูดช้า หรือพูดออกมาเด็กบางคนเป็นภาษาต่างด้าวสื่อสารไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เด็กล่าช้า หรือว่าเด็กที่เป็นออทิสติก ก็มีส่วนนะคะ ที่ทำให้เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาล่าช้านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตหมั่นพูดคุยกับลูกบ่อยๆนะคะ เพื่อกระตุ้นพัฒนาการด้านภาษาให้กับลูก ถ้าลูกอายุประมาณสองปีแล้ว ยังพูดสองคำที่มีความหมายไม่ได้สื่อสารยังไม่ได้ยังไม่เข้าใจ ควรที่พาลูกไปปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ควรที่จะไม่ให้ลูกดูหน้าจอต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลทำให้พัฒนาการด้านภาษาหรือการพูดของลูกเนี่ยค่ะล่าช้าได้นั่นเองค่ะ